สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล นี่จ้ะตบมือเอาความเฮงเอาความปังเอาความแบบ พลังบวกเข้ามา สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆสำหรับใครที่เป็นคอหวยรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้นะคะพี่เป้มีแนวทางของแอดใต้ฟ้าแล้วก็แอดประกอบมาฝากกับทุกๆคนอีกเช่นเคยนะคะ เน้นย้ำทุกๆคลิปว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไร มันเป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นเท่านั้น มันไม่มีใครสั่งใครได้เด้อว่าตัวเลขจะออกอันนี้ อันนี้ อันนี้ เออ ซุมเจ้าสติ <laughs> มีสตินิดนึงนะคะทุกคนค่ะ ก็หลายๆคนซื้อเลขบ่ถือละพานหมู่ ไม่เอานะ ไม่น่ารักเลยนะคะ ทุกคน มันอยู่ที่ดวงไผดวงมัน หมานไผหมานมัน คนที่จะดวงดี ซื้อบาทเดียวก็ถือ คนบ่มีดวงซื้อสิบใบก็บ่ถือเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้แบบว่ามีวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังแค่นั้นนะคะ ทุกคนคะ ซึ่งอันนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นกับการหาแนวทางกับการหาตัวเลข อุ้ย ยังอีกยาวไกลนะคะ ยังอีกยาวไกลกว่าจะถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเลขยังเหลืออีกเพียบ <laughs> แมนบอตัวเลขยังเหลืออีกหลายนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขนะคะ ก็กราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูล ขอบพระคุณแอดใต้ฟ้า ขอบพระคุณแอดประกอบที่นำตัวเลขสวยๆมาให้กับคอหวยทุกๆคนนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ แอดใต้ฟ้าปล่อยแนวทางรัฐบาลไทยประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกมาแล้วนะคะทุกคนค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่เลยนะคะ รัฐบาลไทย สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเลขสวยมากนะคะ เด่นสองวิ่งสองรูดสอง เด่นสองวิ่งสองรูดสอง สองหนึ่ง สองห้า สองหก สองเจ็ด และสองแปด สองหนึ่ง สองห้า สองหก สองเจ็ด และสองแปด อุ้ย ตัวเลขสวยมากนะคะ เด่นสองวิ่งสองรูดสอง ชอบตามไม่ชอบผ่าน ซึ่ง ซึ่งมันตรงกับ อุ้ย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 นิดนึง ตรงกับ แอดอะไรเนาะไม่รู้ไม่รู้ชื่อเลยเขาไม่ได้บอกชื่อที่ส่งมาให้พี่เป้สามหางอ่ะเน้นล่างสามหางเน้นล่างสองพันคูณสองพันกล้าซื้อไหมพี่เป้อุ้ยตรงกันตรงกันตรงกัน นี่อันนี้เขาเรียกว่าเอามาแบบเปรียบเทียบเอามาคือคือความน่าจะเป็นละคือความน่าจะเป็นละและนะคะใครชอบแบบว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ตาม ตามนั้นนะคะใครชอบโรงเรียนเอกชนก็ตามนั้นนะคะทุกคนค่ะ อัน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 นั้นเขาจะสีขายตอนไหนล่ะไอ้ที่ สามตัวสองตัวของรัฐบาลนะ สิขายงวดหนาไหมบ่ นะคะก็ที่พูดว่าไม่อั้นไม่อั้นเออแต่มันก็จะหาซื้อยากนิดนึงเนาะอันนี้แหละค่ะถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยกลัวเจ้ามือนู่นนี่นั่นก็รอซื้อสองตัวสามตัวที่แบบว่า กดเอาเนาะกดเอาสั่งเอาอย่างไอ้เนี่ย ของรัฐบาลอ่ะที่เขาขายแต่มันมีจุดน้อยจุดอ่ะไอ้ไอ้เราน่ะอยู่บ้านนอกอ่ะอยู่ในแบบหมู่บ้านที่แบบไม่ค่อยได้ออกไป ไม่ได้ออกไปในเมืองในอะไรกันมากมาย พวกเราก็สงสัยจะได้ ไปโรงเรียนเอกชนไทยบ้านคือเก่า <laughs> แล้วเราจะไปดูของแอดประกอบนะคะแอดประกอบก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกูรูที่ให้ตัวเลขมายาวนานเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะตัวเลขมีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรอยู่ที่ดุลยพินิจของท่านเท่านั้น แอดประกอบนะคะให้วิ่งเก้าและศูนย์ให้วิ่งเก้าและศูนย์ชุดสามตัวสามเก้าสี่ เจ็ดเก้าแปด สองศูนย์สี่ ห้าศูนย์แปดชุดสองชุดสองตัว เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าและศูนย์แปด งวดนี้สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคุณชอบเลขตัวไหนคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะคะทุกคนค่ะฝันยังไง เลขแดงจึงคืงผู้นั่นถึงมาหางวดสิบงวด แบ่งปันกันจากพี่น้องตัวเลขเนาะมันอยู่ที่แบบว่า มันอยู่ในสายเลือด <laughs> มันอยู่ในสายเลือดพี่น้องเอออันเด็กน้อยฮักก็เกิด ฮักก็เกิดอีไปสิว่าสิวังเด็กน้อยผู้ละคน ฮักก็สิเกิด สามเดือนสี่เดือนอันนา ผู้ใหญ่โคตรบ้านเฮาก็นิยมให้เด็กกำกำข้าวสารใช่ไหมเออเออปลูกฝังกันเลยได้แต่น้อยๆเลยได้ อย่าอย่าเถียงปลูกฝังกันแต่น้อยๆเลยได้กำข้าวสารเออว่าว่าให้ได้เป็นกกำข้าวสารซะก่อนลูกเออน่ะ ฮัดว่าวปุ๊บเลขเลขงวดนี้ออกหยังบอกแม่ดูบอกป้าดูบอกลุงดูบอกพ่อดูน่ะเห็นบ่ ว่าเลขออกหยังว่าบ่ดูลูกแหละผู้หลังคนกลัวหัน ลงทุน ลงทุนด้วยการซื้อลูกปิงปอง เขียนเลขเขย่าเขย่าให้ ให้ลูกให้หลานจับ อืม เห็นบอกมันปลูกฝังกันมาแต่น้อย มันอยู่ในสายเลือด และมันเป็นเพียงแค่ความ แบบบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่จริงจังอะไรมากมายนะคะ ทุกคนค่ะตัวเลขมันมีเข้ามีหลุดเนาะก็ให้กำลังใจทุกกูรู ทุกอาจารย์นะคะ ทุกสำนักที่ปล่อยตัวเลขสวยๆออกมาให้ บางคนนะคะบ่ถืกเลขกระจม จมเพลิน ตามแล้ว ตามแล้วไม่เห็นจะได้ ไม่เห็นจะโดนอะไรอย่างเงี้ย ทุกคน อย่าโทษคนอื่น โทษตัวเองบ้าง <laughs> ดูดวงเราด้วย เออ อย่าไปพานนู่นนี่นั่น ก็เข้าใจอยู่ ว่าไม่ถูกหวยแล้วมันหงุดหงิด แต่ก็ เนาะแต่คนที่แบบให้แนวทางอ่ะ มันมันหมดกำลังใจ มันหมดกำลังใจ มันหมดพลัง เราอ่ะ ต้องให้พลังกับ อาจารย์ทุกอาจารย์ ด้วยการขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ อืม เป็นหยังเฮาสิซื้อบ่ซื้อเฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นกดไลค์กดแชร์และก็ขอบคุณให้กำลังใจเพิ่นนะคะ พี่น้องจ๋าก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า ไม่ว่าคุณจะซื้อเลขไหนก็ตามนะคะ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณเฮง และขอให้คุณปัง ตัวเลขสวยๆ ดวงเราอาจจะอยู่กับแบบบ้านเลขที่ ทะเบียนรถ อายุ อายุพ่อ อายุแม่ อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะ ไปแล้วนะ เจอกันคลิปหน้า ขอให้คุณ สุขสบาย สุขกายสบายใจ มันบอกแปดนาทีจักเทื่อขอบพระคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย